สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ขอต้อนรับสู่ The Star 954 Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ในช่วงเดือนเมษายนปีใหม่ไทยดวงชะตาของชาวกันย์จะมีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ดวงคุณจะเฮงจะปังไปในทิศทางใดนะคะ การอ่านดวงเป็นการอ่านแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ขอให้ชาว ราศีกันย์ลัคนากันย์ที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้รับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกกันนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัว รายบุคคลเป็นดวงของคุณเองแบบเฉพาะเจาะจงสามารถสแกน QR Code แอดไลน์ดีตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ชาวราศีกันย์ชาวลัคนากันย์ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยหมอดาวก็ขอให้ทุกๆท่าน มีแต่ความสำเร็จสมหวังมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมหวังทุกประการค่ะสาธุด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซีไพ่ยูนิเวิร์สบารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศบารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอมแมนสมิธองค์ปู่ฤาษี108องค์ปู่ฤาษีนารอทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธารขอให้รวมตัวกันมาเป็นภาวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตา ให้กับชาวราศีกันย์ในเมษายนปี 2568 นี้ได้อย่างแม่นยำขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวราศีกันย์ด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุ เราจะมาเริ่มกันที่ไพ่ยูนิเวิร์สนะคะ ชาวราศีกันย์ดวงชะตาของคุณ จะเป็นอย่างไรนะคะเฮงปัง ด้านใดกันบ้างนะคะ ชาวราศีกันย์ ในเดือนเมษายนนี้ ไพ่ใบแรกของชาวราศีกันย์นะคะ คุณได้ไพ่โอ้โหของขวัญเลยนะ ชาวราศีกันย์นะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ ปีใหม่ไทยนี้ คุณจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณจะได้รับของขวัญ นะคะ ของมีมูลค่านะคะ ของเซอร์ไพรส์แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ หรือในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะเตรียมของขวัญของฝากไปให้ใคร คนในครอบครัวหรือว่าคนที่คุณรักก็เป็นได้นะคะ ชาวราศี กันนะคะไพ่หมายเลข 64 นะเป็นโชคลาภของคุณนะคุณอาจจะมีโชคมีลาภจากเลข 64 หรือว่าเลข 94 ก็เป็นได้นะคะชาวราศีกันนะคะในช่วงเดือนเมษายนปีใหม่ไทยนี้คุณจะได้รับข่าวดีจะมีข่าวดีจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ดีๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไพ่ใบนี้เปิดตัวมาเป็นไพ่ใบแรกที่ดีของชาวราศีกันเลยทีเดียวนะคะเรามาดูไพ่ในตำแหน่งต่อมานะคะในตำแหน่ง บริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะลูกน้องลูกจ้าง นะ ลูกเต้าสามีภรรยาของคุณนะคะหรือสังคมที่ล้อมรอบตัวตนของคุณนะชาวราศีกันคุณได้ไพ่อะไร ชาวราศีกันนะคะในช่วงนี้พูดมากอะไรไม่ได้ นะชาวราศีกันกับครอบครัวกับสามีหรือว่ากับภรรยานะคิดยังไงอาจจะพูดอย่างที่คุณคิดไม่ได้ นะคุณอาจจะต้องคิดเยอะๆแล้วค่อยพูดนะคะหรือบางครั้งให้คุณเงียบไปเลย นะคะกับ ญาติพี่น้องกับครอบครัวลูกน้องลูกจ้างนะคะคือบางทีพูดอะไรมากเกินไปมันกลายเป็นเสียไงไพ่ใบนี้นะคะบางทีเราอาจจะมองข้ามมองผ่านไปบ้างก็ได้นะคะชาวราศีกันในช่วง เดือนเมษายนปีใหม่ไทยนี้นะหรือทำอะไรก็ทำไปเถอะให้เขาเหล่านั้นมีความสุขมีความพึงพอใจนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะหรือว่ามีความสุขกับครอบครัวนะก็คือถ้าพูดก็ขอให้พูดเรื่องดีๆนั่นเองนะคะเรื่องอะไรที่ไม่ดีอันเนี้ยเรื่องอะไรไม่ดีเนี่ย ให้ปิดปากเงียบไปดีกว่านะคะเพื่อเป็นบรรยากาศที่ดีนะคะการสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับครอบครัวให้กับงานรื่นเริงงานสังสรรค์งานรวมตัวของครอบครัวมากกว่านะคะให้พูดแต่ในสิ่งดีๆนะสิ่งไหนไม่ดีสิ่งไหนมันเป็นเรื่องอดีตเรื่องเก่าๆที่มันผิดพลาดมาแล้วก็หยุดแล้วก็เงียบดีกว่านะคะชาวราศีกันนะในช่วงนี้นะพูดมากอะไรไม่ได้ไม่ดีนะคะพูดในสิ่งที่ไม่ดี ไม่ได้นะคะพูดในสิ่งที่ดีพูดไปเถอะ นะชาวราศีกันนะคะในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งอายุความรู้สึกนึกคิดของคุณสิ่งที่คุณคิดอยู่ สิ่งที่คุณคิดกำลังจะทำลงมือทำหรือว่ากำลังเผชิญอยู่นะคะหรือว่าสุขภาพร่างกายของชาวราศีกันราศีกันคุณจะปลดล็อกชีวิตนะ ชาวราศีกันนะคะในช่วงเดือนนี้ เมษายนปีใหม่ไทย ปลดล็อกชีวิตนะคะหรือคุณอาจจะกำลังมีช่องทางอะไรใหม่ๆมีลู่ทางอะไรใหม่ๆนะหรือว่าคุณพบช่องทางการทำมาหากินที่จะทำให้คุณปลดล็อกชีวิตได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเกิดขึ้น นะชาวราศีกันนะคะคุณจะปลดล็อกได้ปลดล็อกชีวิตได้ มีการงานที่ดียิ่งขึ้นมีแนวทางอะไรใหม่ๆนะคะหรือมีความคิดที่สร้างสรรค์รังสรรค์ผลงานอะไรใหม่ๆออกมาสู่สายตาประชาชน นะคะหรือว่า launch product อะไรใหม่ๆ ก็ได้นะคะมีหนทางอะไรใหม่ๆนะอยู่ในมือของคุณแล้วนะชาวราศีกันคุณก็เลยอาศัยในช่วงนี้แหละ ช่วงหลังปีใหม่ไทยหรือว่าหลังสงกรานต์ไปเนี่ยนะคะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีของชาวราศีกันนะคะจะปลดล็อกชีวิตนะในช่วง เมษายนนี้ ตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งเดชนะ อำนาจวาสนาบารมีการเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการงานอวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณได้โอ้โหชาวราศีกันคุณได้ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลย ชาวราศีกันในเรื่องของการงานเนี่ยรู้สึกเป็นอะไรที่แบบสดใส นะคะ อุดมสมบูรณ์สำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดีนะคะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะหรือคุณจะได้สมหวังในเรื่องของการงานนะคะไม่ว่าจะเป็นการปิดดีลลูกค้าการเซ็นสัญญา นะคะการค้าขายก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าดีลูกค้าเยอะลูกค้าล้น นะสิ่งที่คุณหวังไว้ในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าคนบางคนอาจจะแบบจะขอโยกย้ายผู้หลักผู้ใหญ่จะเป็นใจจะช่วยเหลือสนับสนุนไหมในช่วงเดือนเมษายนหรือว่าหลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ ได้เซ็นสัญญา นะบางคน เปลี่ยนงานก็ได้งาน นะบางคน อยู่ในแคนดิเดตที่จะต้องแบบ ได้รับตำแหน่งนู่นนี่นั่นคุณก็จะได้ นะคะชาวราศีกันนะถือว่า เป็นไพ่ที่ดีนะคะในเรื่องของการงานนะอุดมสมบูรณ์นะคะมั่งคั่งนะ สดใสราบรื่น เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะในตำแหน่งสี เสน่ห์ เมตตามหานิยมชื่อเสียงโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง ชาวราศีกัน โชคลาภของคุณนะเลขนำโชคของคุณคือ2112นะคะชาวราศีกันในช่วงนี้มีเสน่ห์แพรวๆมากๆนะคุณอาจจะเคยเป็นคนที่เคยเจ้าชู้มาก่อนเป็นคนที่แบบว่า มีเสน่ห์มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายพบ คบค้าสมาคมผู้คนมากหน้าหลายตานะมีเสน่ห์มากแต่ช่วงเนี้ยคุณจะเป็นอะไรที่แบบน่ารักถอดเขี้ยวถอดเล็บแล้วนะก็กลายเป็นว่าทำให้คุณเนี่ยกับคู่ครองคนรักเนี่ยรักกันมากยิ่งขึ้น แฟนของคุณก็รักคุณมากยิ่งขึ้นนะคู่ครองคนรักคนที่มีแฟนแล้วนะคะจะยิ่งรักกันมากยิ่งขึ้นจะกลมเกลียวกันมากยิ่งขึ้นนะหรือใครยังโสดอยู่ คุณมีโอกาสพบเจอคนที่รักคุณมากๆนะชาวราศีกัน พบเจอคนที่รักคุณมากๆนะคะแม้ว่าเขาคนนั้นเนี่ยจะเคยเจ้าชู้จะเคยอะไรมาก่อนพอเขามาเจอคุณเนี่ยเขาจะรักคุณมากเลยเขาจะยอมถอดเขี้ยวถอดเล็บรักคุณนะคะไว้วางใจคุณคนเดียวนะชาวราศีกันช่วงนี้นะคะเลิศมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรัก นะมีความคิดที่สร้างสรรค์ปลดล็อกชีวิตได้นะคะในตำแหน่งต่อมานะ ชาวราศีกันในตำแหน่งมูลอดีตที่ผ่านมา หรือสิ่งที่คุณสะสมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโอ้โหชาวราศีกัน คุณได้ไพ่พญาครุฑนะ คือคุณเนี่ยเป็นคนดวงดีคุณเป็นคน มีอำนาจวาสนาบารมีนะคะหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกป้องคุ้มภัยหรือบางคนเนี่ยนับถือองค์พญาครุฑหรือมีรูปพญาครุฑนะคะหรือว่ามีเหรียญพญาครุฑบูชาอยู่ที่บ้าน นะคะ คุณอาจจะไม่รู้นะคุณลองไปค้นดูในกระเป๋าคุณอาจจะมีเหรียญพญาครุฑอยู่หรือว่ามีเหรียญครุฑเก่าๆนะคะหรือว่ามีเครื่องหมายมีรูปภาพ องค์ครุฑองค์พญาครุฑ อยู่ก็เป็นได้นะคะให้ขอพรท่านนะคุณจะสำเร็จสมความปรารถนานะคะคุณจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง นะพญาครุฑนี่คือยิ่งใหญ่มากเลยนะคะชาวราศีกันนั้นหรือชาวราศีกันเป็นคนที่ชอบการเดินทาง นะชาวราศีกันหลายๆคนไพ่ใบนี้คือไพ่ที่แบบว่ามีการโยกย้ายถิ่นฐานนะคะหรือเป็นคนที่ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไปนั่นมานี่ขึ้นเครื่องบ่อยนะคะเดี๋ยวก็ move ไปที่นั่น move ไปที่นี่นะคะไพ่ใบนี้เนี่ยถ้าคือคุณอยู่ในต่างถิ่นแดนไกลต่างถิ่นแดนไกลคุณจะมีความเจริญก้าวหน้ามากนะคะหรือชาวราศีกันหลายๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับราชการก็เป็นได้ นะคะงานต่างประเทศก็ดีงานราชการก็ยิ่งใหญ่นะคะชาวราศีกันนะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีของคุณหมดเลยนะชาวกันนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะในตำแหน่งอุตสาหะ ความเพียรพยายามนะคะความมีวิริยะอุตสาหะนะ ความมี passion คุณได้ไพ่อะไร ชาวราศี กันนะคะในตำแหน่งอุตสาหะ นะไพ่ใบนี้เนี่ยคือหมายความว่าคุณเนี่ย บางครั้ง นะคะบางครั้งคุณอาจจะต้องมองข้ามอะไรบางอย่างไปทำเป็นมองไม่เห็น นะคะ คุณจะได้ไพ่ใบนี้คู่กันเลยนะคะ นะในช่วงนี้คือคุณเนี่ยอาจจะต้องมองข้ามหรือว่าพูดให้น้อยลง มองข้ามบางสิ่งบางอย่างไปที่มันจะไม่ก่อให้เกิดประโยชน์กับคุณนะคะ หรือบางสิ่งบางอย่างคุณรู้แล้วล่ะ แต่คุณอาจจะต้องนิ่งเฉยอ่ะ อาจจะต้องทำเป็นแบบหูหนวกตาบอดไม่พูดไม่จาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ไปตกอยู่ในตำแหน่ง passion ด้วย มันอาจจะยากสำหรับคุณในการที่คุณจะเห็นแล้วไม่พูด เห็นแล้วไม่ติติง เห็นแล้วไม่แบบเกิดอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นจุดที่ยากของชาวราศีกันย์ก็ได้นะคะ ไพ่ถึงไปตกในตำแหน่งความพยายามของคุณ คุณอาจจะต้องในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ บางทีเห็นอะไรก็มองข้ามมองผ่านไป ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้อง เป็นคนเยอะ ไม่ต้องไปจับผิด ไม่ต้องไปอะไรนะคะ ชาวราศีกันนะ มันอาจจะยากสำหรับคุณนะ แต่ต้อง พยายามนิดหนึ่งนะคะ ชาวราศีกันนะ มองข้ามไปค่ะ เอาหูไปนาตาไปไร่นะ สิ่งอะไรที่มันจะเกิดความแตกแยกร้าวฉานหรือว่าส่งผลเสียกับเรานะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่คนคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม ชาวราศีกัน ชาวราศีกันเนี่ยเป็นคนที่ มีเพื่อนน้อยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณก็เช่นเดียวกันนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณเนี่ยที่สนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือคุณเนี่ย เป็นคนที่ช่วยจริงแต่น้อยคน คุณจะมีผู้ใหญ่ที่รักคุณจริงๆอ่ะน้อยคนแต่รักคุณมาก นะคะ คุณไม่ได้มีผู้ใหญ่เยอะ ไม่ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่แบบว่า จะมีซีปึกกันก็แบบนิดๆหน่อยๆนะคะ ไม่เยอะ จำนวนไม่เยอะนะ แต่คนเหล่านั้นน่ะล้วนแล้วแต่จริงใจกับคุณนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีผู้ใหญ่เยอะ หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องมีเพื่อนรุ่นพี่เยอะ หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องมีคนรู้จักอะไรมากมาย แต่มีคนช่วยเหลือคุณจริงๆเนี่ย อาจจะเป็น1หรือ2คนนั่นเองนะคะ ชาวราศีกันนะ มีคนรักคุณจริง ผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อนฝูง คนที่เป็นแรงผลักดันแรงหนุนคุณเนี่ย มีน้อยแต่จริงใจนั่นเองนะคะ ชาวราศีกันนะ ตำแหน่งสุดท้ายค่ะ ในตำแหน่งกาลกินี คนคอยอิจฉาริษยา ศัตรูคู่อาฆาตนะคะ สิ่งที่จะ ขัดขวางความสำเร็จของคุณ นะ คุณได้ไพ่อะไร ชาวราศีกันนะ ชาวราศีกัน ส่วนใหญ่แล้วชาวราศีกันจะมีคนที่อิจฉาริษยาคุณล้วนแล้วแต่เป็นเพศเดียวกัน นะชาวราศีกันนะถ้าคุณเป็นกันผู้หญิง คุณก็จะเจอ ผู้หญิงนั่นแหละ นะอิจฉาคุณริษยาคุณนะคะ ชาวราศีกันนะในช่วงนี้นะคะคนที่อิจฉาริษยาคุณเขาก็จะใส่หน้ากากเข้าหาคุณ ไพ่ใบนี้เนี่ยคุณก็ต้องใส่หน้ากากเข้าหาเขาเช่นกันนะคะแต่คุณน่าจะรู้นะว่าเขาคนนั้นหรือว่าเธอคนนั้นคือใครนะเขาก็จะต่อหน้าคุณนะเขาก็จะดีกับคุณนะ แต่ลับหลังยังคงต้องระวังอยู่นะคะกับบุคคลเหล่านี้นะชาวราศีกันนะคะเพราะว่าเขาก็ใส่หน้ากากเข้าหาคุณเช่นเดียวกัน ลับหลังคุณเขาก็ยังคงเป็นเขาเหมือนเดิมยังคงเป็นเขาคนเดิมเช่นเดียวกันก็ต้องระวังไว้นะคะไพ่ใบอื่นดีหมดยกเว้นศัตรูนะคะศัตรูก็ใส่หน้ากากเข้าหาคุณคุณก็ต้องใส่หน้ากากเข้าหาเขาเช่นเดียวกันนะชาวราศีกันไพ่บอกหลายๆอย่าง นะคะบางทีเราอาจจะต้องมองข้ามไป ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายนะคะเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ไม่ต้องไปโฟกัสในเรื่องของ สิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์นะชาวราศีกันนะคะถือว่ามีไพ่ที่ดีหลายๆใบเลยนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้ เรามาดูนะคะชาวราศีกันดูไพ่ยิปซีกันบ้างนะคะว่า ในช่วงเดือนเมษายนปีใหม่ไทยนี้ดวงชะตาของคุณ จะเป็นอย่างไรนะชาวราศีกันนี่ปังไปแล้วนะคะไพ่ Universe ค่อนข้างที่จะ perfect มากๆเลยทีเดียวนะคะในเรื่องการงานการเงินความรัก อ่ะเรามาดูซิไพ่ยิปซี ไพ่ยิปซีเป็นอย่างไร ชาวราศีกันนะคะในตำแหน่งแรกนะชาวโอ้โหชาวราศีกัน7เหรียญความมั่นคงมาก่อน นะคะอันนี้คือความมั่นคง นะชาวราศีกันในช่วงเดือนเมษายนนะอาจจะเป็นหลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยคุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้นคุณจะหาเงินได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะจะมีความเป็นปึกแผ่นในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้นนะ ชาวราศีกันนะคะหรือในช่วงเดือนเมษายนคุณอาจจะคิดในเรื่องของการเงิน เป็นลำดับที่1เป็นที่ตั้งของคุณเลย นะคะชาวราศีกันคุณได้ไพ่ที่เป็นตัวตนของคุณด้วยนะได้ธาตุเดียวที่เป็นตัวตนของคุณด้วยนะชาวราศีกันเป็นชาวธาตุดินนะคะ นะคุณก็ได้ไพ่7เหรียญซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชาวกันนั่นเองนะคะความมั่งคั่งความมั่นคงมาที่ตัวคุณเลยนะชาวราศีกันนะเงินทับตัวเลยทีเดียวนะคะ เลขมงคลอาจจะมีเลข7ด้วยก็ได้ นะคะ7เหรียญนะการเงินทับตัวเลยนะชาวราศี กันนะคะไพ่ใบแรกก็สวยก็เฮงก็ปังแล้วในตำแหน่งต่อมาคุณได้ไพ่อะไร Three of Swords ชาวราศีกันหลายๆคนอาจจะ มีปัญหากับแฟนนะมีความไม่เข้าใจกันกับแฟนนะคะหรือเพิ่งเลิกรากับคู่ครองคนรักก็ได้นะชาวกันนะคะ Two Pentacles Three of Wands มีการเดินทางเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะชาวกันนะกันหลายๆคนทำงานเมืองนอกนะทำงานต่างประเทศนะคะ ราชินีเหรียญมาแล้วดูสินะคะมีทั้ง7เหรียญมีทั้งราชินีเหรียญ The World กันหลายๆคนมีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะชาวกันหลายๆคนเก่งภาษา รูปร่างหน้าตาไม่ต้องพูดถึงดีเลิศ นะคะชาวราศีกันคุณได้ไพ่ The World ด้วยคุณทำงานในต่างถิ่นแดนไกล นะคะทำงานต่างประเทศ นะชาวกันหลายๆคนต้องมีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะหรือว่าทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับองค์กรต่างชาติต่างประเทศนั่นเองนะคะหรือว่าตัวตนของคุณอยู่เมืองนอกเมืองนา นะคะต้องทำงานต่างประเทศต้องทำงานโอ้โห ชาวราศีกัน คิงเหรียญ ความมั่งคั่ง นะคะชาวกันมีความมั่งคั่งนะคะในเรื่องของการเงินนะ เหรียญใหญ่ๆมาเลย The High Priestess นะคะ มี Sixth Sense ลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากในช่วง เดือนเมษายนนี้5ไม้เท้า ชาวราศีกันนะคะหลายๆคนเพิ่งจบจากความสัมพันธ์มาหลายๆคนทะเลาะกับคู่ครองคนรักทะเลาะกับแฟน นะคะหรือในช่วงเดือนนี้คุณจะมีอารมณ์หงุดหงิดง่ายเช่นเดียวกันนะคะอารมณ์หงุดหงิดง่ายอารมณ์จับผิดระแวงสงสัย นะแต่อย่าลืมอย่าแสดงออกมากมายนะคะมีอะไรบางครั้งก็เก็บไว้ในใจก็ได้นะ ไม่ต้อง ใส่ใจกับรายละเอียดไปซะทุกเรื่องนะคะมันจะส่งผลดีมากกว่านะชาวราศีกันนะคะ บางครั้งต้องมองข้ามมองผ่านบ้างนะคะการมองข้ามมองผ่านจะนำมาซึ่งความสำเร็จ ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้นะเรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแต่เราไม่จำเป็นต้องพูดไปซะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะชาวราศีกันจะส่งผลดีกับคุณ นะคะชาวกันคนที่อยู่ในสายงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศงานเดินทาง นะคะการค้าระหว่างประเทศ หรือคุณทำงานอยู่ในต่างถิ่นแดนไกลนะคะทำงานองค์กรข้ามชาติข้ามประเทศนะคะงานอะไรที่จะต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะเกี่ยวกับทางด้านการขนส่ง นะ property การเงินการธนาคารการลงทุน นะคะบางคนค้าทองบางคนเทรดหุ้นเทรดทองนะช่วงนี้หุ้นตก <laughs> นะคะ ช่วงนี้หุ้นแบบว่าผันผวนมากนะคะ นโยบายต่างประเทศของทรัมป์นั่นเองนะคะ การขึ้นภาษีนะ อันนั้นก็ว่ากันไปนะคะ แต่ยังไงทองยังคงไปต่อนะคะ ทุกคนทุกท่าน คนที่ฟังคลิปนี้หมอดาวนะคะ ทองมีโอกาสไปต่อได้เรื่อยๆนะคะ อาจจะไปต่อได้จนถึง 60,000 ได้นะคะ พอ 60,000 ไปแล้วอาจจะชนแล้วก็ fluctuate นะ ราคามันก็จะแบบว่า ในช่วงปรับฐานอะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะไม่ต่ำลงมาแบบ 30,000 อะไรอย่างเงี้ยไม่เห็นแล้วนะคะ ถ้าใครมีตังก็ซื้อไว้ นะคะ มีตังซื้อเก็บนะ ต่อไปทองจะเป็นอะไรที่แบบยากในการที่จะมีเงินมี คน ธรรมดาธรรมดาอย่างเรานะ ต้องใช้คำอย่างนี้นะ บางคนบอกว่าอุ้ยไม่นะจ๊ะหมอดาวฉันมีตังนะ อันนี้พูดถึงคนส่วนมาก แต่ก่อนทองมันยังหยิบจับได้นะคะ บาทละแบบ 20,000 กว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ มันยังง่ายต่อการซื้อ ตอนนี้มัน 50,000 แล้ว มันจะไปอีกนะคะ ชาวราศีกันนะ ใครมีตังก็ซื้อสะสมไว้นะคะ หรือคุณไปซื้อบนตลาดฟิวเจอร์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นการเทรดไปก็ได้ เทรดทองไปก็ได้นะคะ แต่ต้องเข้าออกเร็วนะคะ อย่างนั้นนะ ชาวราศีกันคนที่อยู่ในแวดวงของสายงานประกัน มีโอกาสที่จะปิด จ็อบแอปใหญ่ๆได้ นะคะ ปิดจ็อบแอปใหญ่ๆได้ หรือชาวราศีกันหลายๆคนที่อยู่ในแวดวงของอสังหาริมทรัพย์ คุณมีเกณฑ์ที่จะดิว ปิด นะ ขายที่ขายทาง ขายบ้าน หรือว่าขายโรงงาน บางคนขายโรงงาน บางคน ขายโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆได้นะคะ โปรเจกต์อะไรใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือลูกค้าที่จะมาซื้อเนี่ยเป็นนายทุนต่างชาติต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ ชาวราศีกันในช่วงเดือนเมษายนนี้นะ คุณแบบปังมากนะ ชาวกัน นะคะ การเงินมีโอกาสหยิบจับเงินแสนเงินล้าน 10 ล้าน 100 ล้าน นะคะ เพราะว่ามีคิงเหรียญเข้ามานะ มีโอกาสได้โชคได้ลาภได้ด้วยนะคะ จากผู้ชาย คนนี้ให้โชคนะคะ หรือผู้หญิงคนนี้ให้โชค นะคะ ต้องอายุ 40 ขึ้นไปนะคะ ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับคนที่อายุเยอะขึ้นไปดีมาก นะคะ ชาวราศีกันนะ มีโชคลาภจาก เลขแห่งความฝัน เลขที่อยู่ในเซนส์ของคุณ ซิกเซนส์ลางสังหรณ์ นะคะ ชาวราศีกัน คนโสดมีโอกาสพบเจอ คนร่ำคนรวยนะคะ เป็นชาวต่างชาติ เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย นะ ผ่านการแต่งงานมีครอบครัวอะไรมาแล้วนะคะ แต่เขาออกจะเป็นคนเจ้าชู้นะ ชาวกันคุณจะเจอคนเจ้าชู้ แต่เขาจะชอบคุณ แล้วสุดท้ายเขาจะเลือกคุณนะคะ ชาวราศีกันนะคะ ชาวราศีกันคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว คุณน่ะจะเป็นอะไรที่แบบ มีความหวาดระแวงหึงหวงแฟนอยู่ตลอดเวลา หรือว่าเป็นคนคิดมาก หรือเจอหน้ากันก็ มีปากเสียงกันทะเลาะกันขัดแย้งกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเรื่องปกติธรรมดานะ ในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะมีโอกาสได้กลับไปไหว้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ ไปขอพรท่าน นะ หรือบางคนไม่ได้มีโอกาสไปขอพรก็โทรศัพท์ไปส่งของขวัญไปนะคะ หรือว่าบางคนส่งเงินไปก็ได้นะคะ คุณจะได้รับคำอวยพรจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ พระในบ้านของคุณให้พรคุณนี่ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นคำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ชาวราศีกันนะ ขอให้คุณมั่งคั่งแล้วก็ร่ำรวยแบบที่ไพ่ขึ้นมาแจ้งข่าวบอกกล่าวสำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ